ทศชาติชาดก เรื่อง มหาพรหมนารทะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี ตอนที่ 23 จากตอนที่แล้ว พระราชธิดารุจาราชกุมารี ได้ตรัสเล่าถึงอดีตชาติ หลังจากที่ต้องชดใช้กรรมชั่วมายาวนาน บุญที่ได้เคยสั่งสมไว้ก็ติดตามมาทัน ส่งผลให้ไปบังเกิดเป็นนางเทพอัปสร บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นบาทบริจาริกาของท้าวสักกะเทวราช เมื่อพระนางอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็สามารถระลึกชาติในอนาคตไปได้อีก7ชาติ คือในชาติที่1ชาติที่2และชาติที่3เมื่อจุติจากนางเทพอัปสร ก็ได้กลับไปอุบัติเป็นนางเทพอัปสร บาทบริจาริกาของท้าวสักกะเทวราชดังเดิมอีก ส่วนชาติที่4และที่5ของพระนาง ได้เป็นอัครมเหสีของชวนะเทพบุตรณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนในชาติที่6นี้เอง ก็ได้มาบังเกิดเป็นพระราชธิดารุจาราชกุมารีในชาตินี้ และในชาติที่7ซึ่งเป็นชาติเบื้องหน้า ถัดจากชาตินี้ไป พระนางจะได้เกิดเป็นเพศชาย เป็นเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มาก เป็นผู้ยิ่งศักดิ์สูงสุดในหมู่เทวดา ด้วยผลบุญจากชาติในอดีต รวมกับผลบุญในปัจจุบันในชาตินี้ พระราชธิดา จึงได้กราบทูลพระราชาว่า เสด็จพ่อเพคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เสด็จพ่อทรงครอบครองอยู่ในเวลานี้นะ ล้วนแล้วแต่ทรงได้มา เพราะผลแห่งการทำความดีในอดีตของพระองค์ทั้งสิ้น ดังนั้นขอเสด็จพ่อ ได้สั่งสมบุญกุศล ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดเพคะ ในขณะนั้น กาลเวลาได้ล่วงเลยไป ตั้งแต่เช้าของวันขึ้น14ค่ำกระทั่งถึงเวลาใกล้ฟ้าสาง ของวันขึ้น15ค่ำแล้ว ระหว่างนี้ มีเสียงเล็ดลอดไปสู่มหาชนชาวเมืองมิถิลานครว่า พระราชธิดา เป็นบัณฑิต ขณะนี้ พระราชธิดากำลังแสดงธรรม เพื่อให้พระราชบิดา ละจากมิจฉาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นทีว่าความสวัสดีมีชัย จะกลับคืนมาสู่ชาวเราทั้งหลายแล้ว พระราชธิดา มีพระประสงค์จะให้พระเจ้าอังคติราช ประกาศให้สัจจะ โดยมีมหาสมาคมแห่งนี้เป็นประจักษ์พยาน ดังนั้นพระราชธิดาจึงตรัสว่า เสด็จพ่อเพคะ ทรงให้สัญญากับหม่อมฉันในเวลานี้ได้ไหมเพคะ ว่าพระองค์น่ะ จะทรงเลิกเชื่อถ้อยคำของคนเปลือยกาย ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ และกลับมาทรงเชื่อในสิ่งที่หม่อมฉันพูด นั่นคือ โลกนี้มี โลกหน้ามี สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบนะมี ผลของกรรมดีกรรมชั่วก็มี ขอพระองค์ อย่าได้ทรงเชื่อไปในทางที่ผิดเลยนะเพคะ พระเจ้าอังคติราช ทรงประทับนิ่งไม่ไหวติง ถ้อยแห่งพระธิดา ที่ได้ทรงเอื้อนเอ่ยมาเป็นเวลานาน เป็นแต่เพียงคลายความสงสัยบางประการของพระราชาลงเท่านั้น มิอาจปลดเปลื้องพระชนก จากมิจฉาทิฏฐิได้ เปรียบเสมือนทำลายเมฆหมอกสีดำ ให้จางลงเท่านั้น หาได้ขจัดได้หมดไม่ เป็นธรรมดาว่า มารดาบิดาน่ะ ย่อมรักเอ็นดูถ้อยคำของบุตรสุดที่รัก แต่หาได้มีใจเชื่อถือ ในถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดไม่ พระเจ้าอังคติราชก็ทรงเป็นเช่นนั้น ทรงรับสั่งว่า ลูกหญิงที่รัก พ่อน่ะเชื่อแล้วว่า เจ้าระลึกชาติได้จริง พ่อรู้สึกเห็นใจเจ้าอย่างยิ่ง ที่บางชาติน่ะ เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส และก็ยินดีกับเจ้าด้วย ที่บางชาติเช่นชาตินี้น่ะ เจ้าได้เกิดเป็นเจ้าหญิง มีชีวิตที่สุขสบาย แต่เจ้าอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเลยว่า นี่น่ะ เป็นเพราะผลของกรรมเก่าในอดีต เจ้าล่วงรู้ได้อย่างไรล่ะว่า กรรมไหนกันแน่ล่ะ ที่ส่งผลให้เจ้าเกิดเป็นอะไร เจ้าล่วงรู้ได้อย่างไรล่ะว่า ที่เจ้าต้องทนทุกข์ เป็นเพราะกรรมเจ้าชู้ และเจ้าล่วงรู้ได้อย่างไรล่ะว่า ที่เจ้าได้สุขสบายนั้นน่ะ เป็นเพราะผลแห่งการรักษาอุโบสถศีล ความจริงน่ะ มันอาจจะไม่เกี่ยวกันเลยก็ได้ สุขทุกข์แต่ละชาติที่เจ้าได้รับนั้นน่ะ เจ้าอาจได้รับเอง มันเป็นไปเองตามกฎธรรมชาติ ไม่มีใครล่วงรู้ ไม่มีใครควบคุมบังคับบัญชาได้ มันจะเป็นอย่างไรน่ะ มันก็เป็นอย่างนั้น เสด็จพ่อ พระราชธิดาได้ฟังเช่นนั้น ก็ทรงอุทานออกมาเบาๆ ที่พระองค์กราบทูลมาทั้งวันทั้งคืนน่ะ ทุกอย่างล้วนไร้ความหมายหรือนี่ แต่พระราชธิดา ทรงอุทานได้เพียงเท่านั้น ก็ทรงต้องหยุดไว้ เมื่อพระราชบิดาทรงกล่าวต่อว่า เดี๋ยว นี่พ่อยังพูดไม่จบ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เจ้าระลึกชาติจนเห็นว่า ตนเองน่ะ ได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์นั้น พ่อเชื่อว่าเจ้าเห็นจริง แต่สิ่งที่เจ้าเห็นนั้นน่ะไม่จริง พ่อคิดว่าเจ้าน่ะ คงจะเห็นภาพคล้ายๆอาการฝันไปนั่นแหละ แล้วก็นำมาผูกกันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา พ่อน่ะ เชื่อตามนักบวชคุณาชีวกะว่า คนเราเวียนว่ายตายเกิดได้ จะเกิดเป็นคน เป็นสัตว์อะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ มันเป็นไปเองตามกฎธรรมชาติ ไม่มีผลบุญผลบาป และเมื่อเวียนว่ายจนครบ84 กัปแล้วเนี่ย ก็จะหลุดพ้น เลิกเวียนว่ายตายเกิดเอง แต่เรื่องของนรกสวรรค์หรือปรโลกนั้นน่ะ พ่อหาได้เชื่อถือไม่ ถ้าเทวดาพรหมหรือสัตว์นรกมีจริงเนี่ย เหตุใดจึงไม่มาปรากฏให้พวกเราเห็นกันล่ะ พระราชธิดา ได้สดับพระวาจา และทอดพระเนตรพระอาการของพระราชบิดาแล้ว พระองค์ทรงรู้สึกผิดหวังยิ่งนัก แต่ก็ไม่ทรงละความพยายามเลย ทรงดำริหาช่องทางแก้ไขต่อไปว่า จะหากุศโลบายอย่างใดอย่างหนึ่ง มากระทำความสวัสดีแก่พระชนก และแล้ว ผู้แสวงหาหนทาง ก็ย่อมค้นพบหนทาง พระองค์ทรงนึกขึ้นได้ว่า เมื่อพระชนก ไม่ทรงเชื่อว่าปรโลกมีจริง พระองค์ก็จะทูลอัญเชิญหมู่เทพยดา ผู้เป็นใหญ่ในเทวโลก มาปลดเปลื้องมิจฉาทิฏฐิของพระชนกให้จงได้ ดังนั้นแล้ว พระราชธิดา จึงทรงประนมมือขึ้นเหนือพระเศียร แล้วนมัสการทั่วทิศทั้ง10ทิศ พร้อมกับทรงตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยสุรเสียงดังก้องไปว่า ทั่วทั้งภพสามนี้ ย่อมมีสมณพราหมณ์ ผู้ตั้งอยู่ในธรรม มีท้าวโลกบาล คอยสอดส่องดูแลโลกอยู่ ตลอดจนถึงท้าวมหาพรหม ผู้มากไปด้วยบุญญาบารมี บัดนี้ ข้าพเจ้า ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย จงมาช่วยให้พระราชบิดาของข้าพเจ้า ได้พ้นจากทางมัวเมา ในมิจฉาทิฏฐินั้นด้วยเถิด หากพระราชบิดาของข้าพเจ้า มีกำลังบุญไม่เพียงพอ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มาด้วยกำลังบุญ และสัจจะของข้าพเจ้า การปลดเปลื้องความเห็นผิดของพระเจ้าอังคติราชนี้ สำคัญนัก ย่อมนำความสุขสวัสดี มาสู่ชาวโลกต่อไป ด้วยบุญของพระราชา และชาวมิถิลานคร ที่ยังคงมีอยู่ ผนวกกับบุญของพระราชธิดา ที่ได้ทำมาดีแล้วในชาตินี้ รวมกับกระแสจิตที่ตั้งมั่นของพระราชธิดา ที่ปรารถนาอย่างแรงกล้า ให้พระชนกของพระองค์ พ้นภัยจากอบาย ทำให้ถ้อยคำอธิษฐานจิตของพระราชธิดา ได้ยินไปถึงพระโสตอันเป็นทิพย์ ของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งในเวลานั้น ไปบังเกิดเป็นท้าวมหาพรหม อยู่ในพรหมโลก ส่วนว่า เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ ได้สดับคำของพระราชธิดารุจาราชกุมารีนั้นแล้ว จะช่วยปลดเปลื้องให้พระเจ้าอังคติราช พ้นจากมิจฉาทิฏฐิได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป